ทานกถา ว่าด้วยเรื่องของทาน การที่ญาติโยมทั้งหลายได้ตระเตรียมปัจจัยไทยธรรมที่สมควร มาถวายแก่พระสงฆ์ในอาวาสแห่งนี้ ในวันนี้ก็ปรารภบุญกฐิน เมื่อคืนนี้เราก็ได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของบุญกฐิน ที่ครูบาอาจารย์ได้มาพูดมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำบุญกฐินและมีความเกี่ยวข้องกับธง เห็นว่าธงนี่สำคัญมากนะเห็นโยมเนี่ย รักษาธงอย่างดีเลยนะ ธงอะไรบ้างล่ะ มีจระเข้มีเต่ามีตะขาบมีปลา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบุญทอดกฐิน มันมี ธรรมะแฝงอยู่ในนั้นโยม ส่วนว่าจะแฝงว่ายังไงก็ ไปเปิด YouTube เมื่อคืนนี้อาจารย์ท่านก็ตอบไปแล้ว เปิด YouTube ดู ส่วนในวันนี้ก็ปรารภเกี่ยวกับงานบุญถวายผ้ากฐิน โยมคงเห็นผ้านะโยมผ้ากฐินเนี่ย ที่วางอยู่บน ดอกไม้เตรียมที่จะถวายให้กับภิกษุที่อยู่ในอาวาสแห่งนี้ โยมทราบไหมว่า พระหรือว่าในวัดนี้มีพระจำพรรษากี่รูปโยม ทราบไหม อาตมามายังไม่ทราบเลยโยมว่ามีพระจำพรรษากี่รูปมาก็เห็นโอ้หลายรูปเลยทีเดียว อาจารย์นี่ก็ไม่ได้อยู่จำพรรษาที่นี่นะโยมนะอาตมาก็ไม่ได้อยู่จำพรรษาอาจารย์ท่านนี้ก็ไม่ได้อยู่จำพรรษาอาจารย์ท่านนู้นก็ไม่ได้อยู่จำพรรษาข้างหลังก็ไม่ได้อยู่จำพรรษาโยม แต่เพราะ เราได้ยินได้ฟังได้รับการนิมนต์ จากท่านยักษ์ แกมีชื่อของแกโยมชื่อสอนนรินทร์ พุทธรักขิโต แต่โดยมากนะพระภิกษุก็จะเรียกชื่อเล่นของท่าน ท่านก็ได้นิมนต์ให้มาร่วม งานกฐิน และผ้าที่ตระเตรียมไว้โยมท่านก็ตัดเย็บเรียบร้อย เพื่อที่จะให้การกรานกฐินเป็นไปโดยสะดวก สำหรับผ้ากฐินโยมสามารถนำผ้าเป็นผ้าม้วนแบบนั้นมาก็ได้โยมยังไม่ตัดก็ได้ ถ้าแบบนั้นจะทำให้พระขยันโยม ถ้าไม่ขยันเนี่ยกรานกฐินไม่ได้ คำว่าพระขยันคือต้องช่วยกันทำให้เป็นผ้าที่ควรแก่การกรานกฐินให้เสร็จภายในวันนี้ แต่ถ้าหากว่า มาแบบนั้นเลยโยมอย่าคิดตรงกันข้ามนะงั้นทำให้พระขี้เกียจคิดไม่ได้นะโยมนะเป็นวิธีการจัดการให้เหมาะควรกับเวลา เพื่อที่จะให้ พระภิกษุสามเณรที่อยู่ในอาวาสนี้นะได้ร่วม ในการอนุโมทนาหรือพระภิกษุได้กรานเพราะอะไรให้เหมาะสมกับเวลาโยม เพราะกิจกรรมโยมถวายผ้าห่มเจดีย์กี่รอบโยม โอ้โห3 รอบ อาตมาเดินสักขาเดี้ยงเลย เพราะว่าขามันยังไม่หายดี กระดูกหักกระดูกมันยังไม่ติดดีแต่ว่าเดินไปแล้วก็นึกถึงพุทธคุณไปก็ตามสมควร แก่ฐานะโอกาสของเราก็ได้มาร่วม ทีนี้อานิสงส์ของกฐินจะเกิดขึ้นแก่พระภิกษุ5ประการ อานิสงส์ของโยมก็เกี่ยวกับเรื่องของการถวายทาน การถวายทานที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำ ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ถวายสังฆทาน โยมทำได้ทุกวัน มีความประสงค์จะถวาย อะไรก็ตามที่เป็นวัตถุไทยธรรมที่สมควรไม่ว่าจะเป็นผ้าไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นของใช้ถวายเป็นสังฆทานได้ทุกวัน แต่ถ้าหากว่าถวายเป็นผ้ากฐินจะอยู่ในช่วง1เดือนท้ายฤดูฝน ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11จนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ถวายวันอื่นก็ไม่เป็นกฐินนะโยมนะต้องถวายในช่วงนี้ และถวายผ้ากฐินถ้าโยมถวายในวันไหน พระภิกษุจะต้องทำให้สำเร็จเป็นผ้ากฐินและกรานกฐินให้เสร็จภายในวันนั้น ถ้าเกิดว่าวันนี้ท่านยักษ์พร้อมทั้งญาติโยมถวายผ้าเพื่อกฐินให้กับหลวงพ่อและภิกษุที่อยู่จำพรรษาในอาวาสนี้และหลวงพ่อก็เอ้า ใจเย็นไหนๆผ้าก็ทำเสร็จแล้ว ยังไม่ได้มอบสวดมอบผ้ายังไม่กรานกฐินคือเก็บไว้ก่อน พอดีว่าเกิดมีญาติโยมมานิมนต์เจริญกุศลอย่างอื่นลืมกรานโยม ถ้าลืมกรานไปพรุ่งนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วไม่เป็นผ้ากฐินแล้ว ฉะนั้นผ้ากฐินจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ถ้าถวายวันนี้ก็ทำให้เสร็จในวันนี้กรานให้เสร็จในวันนี้ โยมพอทราบไหมว่ากรานกฐินคือทำอย่างไร โยมทราบไหมโยมผู้ชายทราบไหม กรานกฐินเราเคยได้ยินคำว่ากรานกฐิน แต่เรารู้ไหมว่ากรานกฐินคืออย่างไร ลำดับขั้นตอนโยมบอกให้โยมทราบนิดหนึ่งมันอยู่มี ลักษณะ9ขั้นตอน1ภิกษุรับผ้า ถ้าหากว่าโยมมอบผ้าหรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่อยู่ในอาวาสอื่นนำผ้ามาถวาย อย่างที่หนึ่งคือรับผ้า อย่างที่สองพระภิกษุที่อยู่ในอาวาสนี้เนี่ยจะสรรหาภิกษุที่สมควรแก่การกรานกฐิน คือท่านจะรู้ว่าวิธีการกรานอย่างไร ขั้นตอนที่สาม สวดมอบผ้ากฐินซึ่งตรงนี้เป็นสังฆกรรม มีการสวดมอบผ้าให้ด้วยยติทุติกรรมวาจา ประการที่สี่ทำบุพกรซักกะตัดเนาเย็บย้อมทำกับปะปินทุ ผ้ากฐินที่โยมเตรียมมาหรือท่านยักษ์เตรียมมานี่ตัดเย็บเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้ สบายเลยพระก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้เหลือแต่ทำกับปะปินทุทำเครื่องหมายที่ผ้าที่จะกราน กี่อย่างนะโยม 1รับผ้า 2สรรหาบุคคล 3สวดมอบผ้า 4ทำกัปปะปินทุ 5ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปใดก็ตามได้รับ เป็นตัวแทนที่จะกรานกฐินก็ต้องถอนผ้าเก่าหมายความว่าถ้าหากว่าท่านมีจีวรเก่าท่านก็ถอนผ้าเก่าและท่านก็อธิษฐานผ้ากฐินนั่นแหละที่จะกรานกฐินเป็นผ้าใหม่ แล้วก็กรานกฐินด้วยผ้านั้น การกรานกฐินเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่เป็นตัวแทนของสงฆ์ วิธีการกรานคือการเปล่งวาจา ไม่ใช่การเย็บผ้าไม่ใช่ขั้นตอนอื่นแต่เป็นขั้นตอนของการกรานด้วยการเปล่งวาจาสมมติว่า กรานกฐินด้วยผ้าสังฆาติ พระภิกษุก็จะเปล่งวาจาว่า อิมายะสังฆาติยากะทินังอัฏฐรามิ แปลเป็นไทยว่าข้าพเจ้ากรานกฐินด้วยผ้าสังฆาตินี้ เมื่อกล่าวคำนี้เท่านั้น พระภิกษุจึงชื่อว่ากรานกฐิน ถ้าหลวงพ่อเป็นผู้กล่าวคำนี้หลวงพ่อก็ได้กรานกฐินภิกษุรูปอื่นยังไม่ชื่อว่ากรานกฐิน ต่อเมื่อหลวงพ่อบอกให้ภิกษุรูปอื่นอนุโมทนา ถ้าหากว่าหลวงพ่อเป็นผู้กรานหลวงพ่อก็มีภาษาการมากกว่าพระภิกษุทุกรูปที่อยู่ในวัดหลวงพ่อก็จะไปบอกพระภิกษุรูปอื่นให้อนุโมทนา ด้วยคำว่าอัฏฐตังอวุโสสังคัสสะกะทินังธัมมิโกกะทินัตถาโรอนุโมทัถะ บอกว่า ผู้มีอายุกฐินของสงกรานต์แล้วหรือกฐินสงกรานต์แล้วการกรานกฐินชอบธรรมขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา เมื่อหลวงพ่อบอกให้อนุโมทนาแบบนี้ ภิกษุรูปใดก็ตามที่อยู่ในวัดนี้ อนุโมทนาว่า อัฏฐตังพันเตสังคัสสะกฐินังธัมมิโกกะทินัตถาโรอนุโมทามะ ท่านผู้เจริญ กฐินสงกรานต์แล้วการกรานกฐินชอบธรรม ข้าพเจ้าทั้งหลายขออนุโมทนาเมื่อได้กล่าวอย่างนี้โยม หลวงพ่อก็ชื่อว่าได้กรานกฐินภิกษุที่อนุโมทนาก็ชื่อว่าได้กรานกฐิน เมื่อได้กรานกฐินจะได้รับอานิสงส์5ประการ 1เที่ยวไปไม่ต้องบอกลา ไม่ได้หมายความว่าอยากจะไปไหนไม่ต้องมาลาอาจารย์นะคือโยมนิมนต์เอ่ยชื่ออาหาร พระภิกษุเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้อานิสงส์กฐินโยม จะไปยังสถานที่อื่นจากที่ที่นิมนต์ไม่ได้ ก็จะมีอาบัติทางพระวินัยเป็นอาบัติปาจิตตีแต่ถ้าได้กรานกฐินไม่ต้องบอกภิกษุที่อยู่ในอาวาสสามารถไปได้ ข้อที่2ไปไหนมาไหนไม่ต้องนำไตรจีวรไปครบสำรับ เดินทางลำบากสามารถเดินทางไปด้วยสบงกับจีวรส่วนผ้าสังฆติเก็บไว้ในวัดก็ได้ ประการที่3ฉันคณะโภชนะได้ คำว่าฉันคณะโภชนะคือโยมเอ่ยชื่ออาหาร อย่างเช่นว่าโยมต้องการถวาย ข้าวเหนียวไก่ย่างยกตัวอย่างนะถ้าโยมมานิมนต์พระโอ้อยากจะถวาย KFC เหลือเกินอยู่บนเกาะคงไม่มีโอกาสได้ฉัน KFC แน่หลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อพร้อมทั้งภิกษุสามเณรทุกรูปเกิดมีอยู่10รูปนิมนต์ฉันไก่ KFC ถ้าหากว่าไม่ใช่ช่วงกรานกฐินโยมเกิดหลวงพ่อไปรับไปกันทั้งหมดเลย ภิกษุ9รูปสมมติมีภิกษุ9รูปมีสามเณร1รูปไปรับ ในขณะที่โยมนำมาถวาย และก็ ภิกษุก็รับแล้วก็ฉันโยมเป็นอาบัติปาจิตตี ในเพราะฉันคณะโภชนะแต่ถ้าได้กรานกฐินโยมโยมมีเมนูอะไรโยมเอ่ยมาเต็มที่เลย จะเป็นพระโดดกำแพงหรือจะเป็น ไก่ KFC หรืออะไรก็ตามที่พูดออกมาแล้วพระรู้สึกอยากจะฉันเหลือเกินนะ นิมนต์เลยเอ่ยชื่อได้หมดเลยไม่มีโทษในเพราะคณะโภชนะเพราะได้อานิสงส์กฐิน ต่อไปจีวรต่างๆถ้าหากว่าพระได้รับจีวรโยมนำผ้ามาถวาย แล้ว พระเนี่ยไม่ได้อธิษฐานไม่ได้วิกัปผ้านั้น ที่มีขนาดประมาณ4 คูณ 8 นิ้วพระสุคตหรือประมาณ33 คูณ 66 เซนติเมตร ถ้าพระไม่ได้อธิษฐานไม่ได้วิกัปผ้านั้นเป็นอดิเรกจีวร พระจะเก็บไว้ได้เพียงแค่10 ราตรีคือ10 คืนเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากว่า พระอาจารย์ได้กรานกฐินโยมนำผ้ามาถวายจะเป็นกี่ไตรกี่ไตรก็ตามเก็บไว้ได้ตามที่ปรารถนาจนกว่าจะสิ้นสุดอานิสงส์กฐิน ส่วนข้อสุดท้าย จีวรที่เกิดขึ้นในอาวาสแห่งนี้จะเป็นของพระภิกษุที่กรานกฐินเท่านั้นโยมที่โยมนำมาถวายทั้งหมดเนี่ยอาตมาได้แต่มองแล้วก็สาธุนะ ไม่มีส่วนในผ้านะ เกิดว่า เห็นบอกอยากจะอาจารย์ครับผมขอสักไตรหนึ่งขอไป จีวรผืนนั้นไตรผืนนั้นก็เป็นของสงฆ์โยมต้องนำมาคืนนะสมมติว่าติดรถไปวัดเขาสนามชัย ต้องนั่งรถกลับมาหรือไม่จะต้องส่ง ทางไปรษณีย์หรืออะไรส่งมาคืนหลวงพ่อไม่มีสิทธิ์ในผ้านี้เนี่ยอันนี้ก็คือจีวรทั้งหมดเป็นของพระที่อยู่ในอาวาสนี้อันนี้คืออานิสงส์ที่พระจะได้ ส่วนอานิสงส์ของโยมเป็นอานิสงส์ที่เกิดจากการถวายทาน บุคคลผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก หมายความว่าเวลาที่เราให้ทานแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย บัณฑิตทั้งหลายหรือผู้คนทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจะรู้สึกชื่นชอบในอัธยาศัยของเราต้องการที่จะคบหา ประการที่สอง สัตบุรุษย่อมคบหาบุคคลผู้ให้ทาน ถ้าหากว่าในสมัยใดก็ตามมีสัตบุรุษกล่าวคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นผู้ที่ไม่มีใครเสมอเหมือนถ้าจะอนุเคราะห์โยม เอาเป็นง่ายๆว่า ถ้าพระไปบิณฑบาต มีอยู่สองบ้านอีกบ้านหนึ่งใส่บาตรอีกบ้านหนึ่งไม่ใส่บาตรโยมคิดว่าพระจะไปบิณฑบาตบ้านไหน ไปบ้านที่ใส่บาตรนั่นแหละ แล้วเวลาที่รู้ว่าอย่างนี้ควรอย่างนี้ไม่ควรต้องการแนะนำต้องการบอกกล่าวสิ่งที่เป็นประโยชน์ต้องการจะแสดงธรรมะระหว่างบุคคลผู้ให้ทานกับคนไม่ให้ทาน พระภิกษุหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยจะอนุเคราะห์ บุคคลผู้ให้ทานก่อนบุคคลผู้มีอัธยาศัยก่อนฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันตสาวกก็ดีหรือภิกษุใดๆก็ตามที่ท่านประสงค์จะอนุเคราะห์ บุคคลด้วยธรรมะด้วยหัวข้อธรรมให้เกิดประโยชน์ พระภิกษุ ก็จะอนุเคราะห์บุคคลผู้ให้ทานนั่นแหละก่อนหรือสัตบุรุษทั้งหลายก็ย่อมอนุเคราะห์บุคคลผู้ให้ทานนั่นแหละก่อนนี่คือประการที่สอง ประการที่สามเกียรติศัพท์อันดีงามของบุคคลผู้ให้ทานย่อมฟุ้งขจรไป เวลาที่เราให้ทานแต่ละครั้งแต่ละครั้งโยมเกียรติศัพท์ของเราความ เป็นผู้มีศรัทธาในการเสียสละของเราเนี่ยใครก็ตามได้ยินได้ฟังจะนำไปสรรเสริญแม้เราไม่ปรารถนาก็ตาม เนี่ยอย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามาถวายทานถ้าถามว่าใครเป็นเจ้าภาพกฐินก็จะบอกว่าคนนั้นคนนี้เจ้าภาพคนนั้นคนนี้จะเป็นเจ้าภาพร่วมเจ้าภาพหลักก็แล้วแต่เขาก็จะบอกกล่าวไปคนที่ไม่ได้อยู่ในที่นี้ก็พลอยได้ยินไปด้วย นะเวลาที่กิตติศัพท์ไปยมไปตามลมหรือทวนลม ไปรอบเกาะเลยใช่ไหมจะทวนลมไปตามลมไปหมดเลยนะมันไม่เหมือนกลิ่นพวกดอกไม้อะไรต่างๆนะมันจะไปตามลมถ้าเราอยู่เหนือลมเนี่ยเราไม่ได้กลิ่นแต่ คุณความดีของบุคคลผู้ให้ทานจะอยู่ใต้ลมเหนือลมจะหลุดตรงไหนก็แล้วแต่มันจะฟุ้งขจรไป เขาจะนำไปสรรเสริญในที่นั้นๆประการที่สี่บุคคลผู้ให้ทานย่อมไม่ห่างเหินจากธรรมของคฤหัสถ์ เวลาที่ญาติโยมทั้งหลายให้ทานอยู่บ่อยๆใจของเราก็จะประณีตไปตามลำดับ แล้วใจของเราก็จะน้อมไปในการที่จะ พัฒนาตนเองต้องการที่จะทำให้ตนเองมีคุณวิเศษยิ่งขึ้น ก็จะรักษาศีลให้ มั่นคงให้บริบูรณ์ธรรมของคฤหัสถ์ก็คือศีลห้า ส่วนประการสุดท้ายบุคคลผู้ให้ทานย่อม เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อันนี้เราจะรู้ได้ตอนเราตายไปก่อนนะ ตายไปแล้วก็ตัวใครตัวมันนะโยมนะไม่ต้องกลับมาบอกก็ได้นะอันนี้ ให้รู้ว่า ถ้าหากว่าตายไปด้วยอำนาจของกรรมที่เราทำนี่แหละด้วยการให้ทานนี่จะส่งผลให้เราไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนของพระภิกษุสามเณรครูบาอาจารย์ที่อยู่ในอาวาสแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จะได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาตามการอันควรก็ดีก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีแล้วนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสา